สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญทำบุญอายุปีสองห้าสามศูนย์นะคะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะคะพี่สวยนะคะพี่สภาพดีเลยนะน่าบูชามากๆนะคะพี่องค์นี้องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะพี่ถ้าใครชอบนะคะจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด หลังอาจารย์ทิมนะคะพี่ วัดช้างให้นะคะพี่ปีสองห้าสองสอง เป็นเนื้อปากก้าชุบนิกเกิลนะคะปลุกเสกเข้มขลังมากนะคะพี่สภาพสวยน่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะคะพี่รุ่นทะเลซุงปีสองห้าศูนย์แปดนะคะพี่พิมพ์บัวหกนิยม เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่สภาพสวยมาก น่าบูชามากๆเลยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อนวะโลหะ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง รุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดปีสองห้าสามห้านะคะพี่ สภาพสวยน่าบูชามากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกรมสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์นะคะพี่ หลังพอตนะคะพี่ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะที่ระลึกงานยกช่อฟ้าวัดสุทัศน์ กรุงเทพนะคะพี่ ปลุกเสกดีนะคะพี่สภาพสวยเดิมน่าบูชามากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่สวยนะคะ สวยมากเลย องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตเลี่ยมทองคำแท้นะคะพี่หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะพี่อายุครบเก้าสิบปี ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะพี่ สภาพใช้มาบ้างนะคะพี่แต่ยังสวยอยู่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามพันสองร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่สวยมากเลย องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตกระไหล่ทองล้อมเพชรหลวงพ่อแพรนะคะพี่วัดพิกุลทอง สภาพสวยมากนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราช หลังพระห้ามสมุทรนะคะพี่ เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหลวงพ่อวิชัย วัดหัวเด่นนะคะพี่จังหวัดชัยนาท หลังบรรจุเกศาผ้ายันและตะกรุดนะคะพี่ เลี่ยมพลาสติกเดิมเลยนะคะพี่สภาพสวยน่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายพระเจ้าห้าพระองค์ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่วัดหนองโพ ปีสองสี่เก้าสี่นะคะพี่แจกในงานฌาปนกิจ หลังตะกรุดสามกษัตริย์นะคะพี่เลี่ยมพลาสติกเดิมๆ ปลุกเสกดีมากนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ลายสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนเนื้อผงลายองค์พระขาว ด้านหน้าฝั่งพลอยนะคะพี่ตะกรุด ด้านหลังนะคะพี่บรรจุจีวรหลวงพ่อแพรนะคะพี่วัดพิกุลทอง รุ่นหนึ่งร้อยปีปีสองห้าสี่เก้านะคะพี่สภาพสวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ ลายสวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นลูกอมเนื้อผง มีหูในตัวนะคะพี่ไม่ทราบวัดเก่าดีนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผง พิมพ์แหวกมากนะคะพี่หลวงปู่นาควัดระฆัง ปีสองสี่แปดห้านะคะพี่หายากนะคะ สภาพดีนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จขี่ครุฑเนื้อผงนะคะพี่ หลังพอปรนะคะพี่ วัดทุ่งศรีกันนะคะพี่กรุงเทพปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่สภาพสวยปลุกเสกพิธีใหญ่น่าบูชามากนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงอชร เป็นหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์นะคะพี่ จังหวัดลำปางนะคะพี่ เป็นชุดทองผ้าป่าปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ หลังบรรจุจีวรนะคะพี่ มวลสารถวีธาตุเจ้าคุณนร วัดเทพศิรินทร์นะคะพี่หายาก สภาพดีนะคะพี่ปลุกเสกพิธีใหญ่น่าบูชามากนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่เลยนะคะ นี่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นช้างงาแกะเครื่องรางนะคะพี่ เป็นอีกแบบนะคะพี่ที่น่าพกติดตัว กันคุณกันของกันเขี้ยวงา โชคลาภดีนะคะพี่น่าบูชามาก อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นพญาหมูป่ามหาลาภนะคะพี่ รุ่นรวยเงินล้าน หลวงปู่แสนนะคะพี่ วัดบ้านหนองจิก ปีสองห้าหกหนึ่งนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะพี่ นำเลิกนะคะพี่เลขหกเจ็ดหนึ่ง เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่สภาพสวยน่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ นี่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็น ปลักขิกนางนอนนะคะพี่ไม้แกะ ไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพดีน่าสะสม อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นสมเด็จหลวงปู่ทวด ห้าห้าห้านะคะพี่วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่ปีสองห้าห้าห้านะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่สมเด็จเนื้อผง สภาพดีกล่องเดิมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จจิตรลดาโครงการหลวงนะคะพี่ปีสองห้าสามเก้าเป็นเนื้อผงนะคะพี่ กล่องเดิมเลยนะคะสภาพสวยน่าบูชามากองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรวยมหามงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่จังหวัดอยุธยาปีสองห้าห้าเก้า เดี๋ยวให้ดูเหรียญข้างในนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อโค้ดด้านหน้านะคะพี่ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สภาพสวยกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง พิมพ์สามชั้นนะคะพี่วัดชัยโย จังหวัดอ่างทองนะคะพี่ปีสองห้าสองหนึ่งหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีร่วมปลุกเสกนะคะพี่พิธีใหญ่กล่องเดิมนะคะพี่น่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่เก้าร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่งได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่งได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ